เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม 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 ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหา ธรรมกาย ในกลางกายตน พุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน
กราบ
จำพรรษาน้อมพระไว้
กราบ
กมล
กราบ
ทางหลุดพ้นวังวน
ภันเต
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตร
รานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
お受け取りください。
お受け取りください。
この功徳により、
この功徳により、
私たちが
私たちが
幸せとともに
幸せとともに
繁栄し、
繁栄し、
ในเทศกาลเข้าพรรษา
ในเทศกาลเข้าพรรษา
เพื่อถวายเป็นสังฆทาน
เพื่อถวายเป็นสังฆทาน
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลัน
ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลัน
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
ขอผลแห่งทาน
ขอผลแห่งทาน
ที่ข้าพเจ้าทำไว้ดีแล้วหนอ
ที่ข้าพเจ้าทำไว้ดีแล้วหนอ
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ออกจากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สาธุ
จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตนคนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งขันธวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
ทานบารมีความดีที่ใครก็ทำได้ ทานคือการให้สิ่งที่ดีแก่กัน สิ่งที่ควรให้ทานชื่อว่าวัตถุทานวัตถุเหล่านั้น มี10 ประการ ข้าวและน้ำยานพาหนะ ผ้า ดอกไม้ของหอมกับเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักอาศัย ดวงประทีปโคมไฟ สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายชื่อว่าวัตถุทาน เมื่อคิดถวายทานจงจำเอาไว้ในใจ ก่อนที่จะถวายจะต้องนึกปลาบปลื้มใจ ระหว่างถวายทานมีความปิติยินดี ทานของเราครานี้ได้บุญกุศลมากมาย คืนและวันผ่านไป ให้มันนึกถึงวันวานวันที่ถวายทานนึกแล้วฉันก็สุขใจ บุญเกิดขึ้นทั้งสามการก่อนทำกำลังทำหลังทำบุญต่อเนื่องหนุนนำชีวิตเป็นสุขตลอดไป
เดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศนะครับของแม่ครัวนะครับแต่ละซุ้มนะครับว่าโอ้โหมีเมนูเด็ดอะไรนะครับวันนี้มาออกร้านแล้วก็ความรู้สึกของผู้ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับทั้งอิ่มทั้งอร่อยนะครับอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันเลยนะครับตามผมมาเลยครับนะครับเรามาที่ร้านแรกเลยนะครับโอ้โหนะครับชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าไก่ทอดนะครับดูนะครับไก่ทอดรวยสุดๆนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นทอดนะครับรวยสดใส แล้วก็มีกระเพาะปลานะครับรวยแล้วรวยอีกนะครับจะรวยแล้วรวยอีกอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเลยนะครับมีแม่ครัวในวันนี้นะครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้โหบอกไม่เหนื่อยนะครับอันนี้ก็พี่ตติประภานะครับหรือพี่ออสของเรานะครับมาจากไหนครับ
คำเนียมาดา
คามียมาดานะครับคามียมาดานะครับวันนี้ตัวแทนเลยนะครับ กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทอดลูกชิ้นค่ะ ทอดลูกชิ้นปลาค่ะ
วันนี้เอาลูกชิ้นมากี่กิโลครับ
ก็หลายหลายสิบถุงนะคะ
อ๋อหลายสิบถุงนะครับให้ขายหมดนะครับ
5 โล ค่ะ ค่ะหมดแน่นอนหมด
โอ้โหมั่นใจนะครับสาธุ
มี ขนมจีนน้ำยาค่ะ
ครับผม
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน ผลไม้ทรงเครื่อง ค่ะ แล้วก็มีของกินเขากระเพาะปลา
ไหนเชิญชวนหน่อยครับมาร้านนี้ต้องมาชิมมา
ถ้าไม่กินไม่รู้ไม่นะ ถ้าต้องรับประทานถึงจะรู้ว่าอร่อย ไม่ได้ทานก็ไม่รู้อะเนาะทำตั้งแต่วานป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลย
เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับการทำเป็นอาทิตย์เลยนะครับเตรียมงาน นะครับ ครับเรามายืนที่ร้านต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวขอแนะนำป้ายเมนูเด็ดๆก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ผัดหมี่นะครับรวยไม่ขาดสายลำดับต่อมานะครับส้มตำแซ่บหลายรวยไม่ยั้งโอ้โหนะครับเบรกไม่ยั้งเลยนะครับ ต่อมานะครับข้าวเหนียวรวยหนึบหนับนะครับเดี๋ยวขอชิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับส้มตำร้านนี้นะครับเขาบอกเด็ดมากนะครับโอ้โหนะครับฝีมือตำนี่ของพี่จันเพนของโกสีเรานะครับ เรื่องชื่อนะครับกว่า100ครกเลยทีเดียวนะครับที่ตำมา ครับเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ โอเคครับรับรองครับทานหมดแน่นะครับ ก็เผ็ดด้วยนะครับแต่ไม่เผ็ดมากแล้วก็หวานแล้วก็นะครับแล้วก็มี ความเปรี้ยวด้วยนะครับเรียกว่า3รสเลยทีเดียวนะครับอร่อยมากนะครับก็ต้องยกมือให้นะครับโอเคครับ สุดยอดเลยนะครับ ต่อมานะครับร้านรวมมิตรน้ำแข็งใสนะครับรวยหอมหวานนะครับโอ้โหนะครับรวยหอมหวานนะครับรวยด้วยแล้วก็โรแมนติกด้วยนะครับมีเมนูอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับผู้ที่นะครับเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับเริ่มต้นที่พี่หน้าใหญ่เลยครับ มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีลูกชิดมีขนมปัง
ใส่นมด้วยคนเหนียว
มีสับปะรดเชื่อม มันเชื่อม อย่างเลยค่ะ
ใส่นมข้นหวานด้วยค่ะ
เชิญทางนี้นะครับน้ำแข็งใสเย็นๆอร่อยหวานชื่นใจ กินแล้วหายร้อนครับเชิญครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนจากร้านพี่พัฒน์ โคมโล
ต่อมานะครับผมมานะครับอยู่ที่ร้านผลไม้รวมนะครับมีอะไรเมนูอะไรมาบ้างครับ
วันนี้มีผลไม้มีแตงโมค่ะหวานเย็นชื่นใจ
หวานชื่นใจ
ชิมได้เลยค่ะชิมได้เลยชิมได้เลยชิมได้เลยค่ะชิมได้เลย
ร้อนอย่างนี้ต้องแตงโมนะ
ค่ะหวานเย็นชื่นใจ
มือนี่แหละเจริญมาก
เข้าอยู่ เดี๋ยวมันน่าต้อง
รับประกันได้นะครับว่าหวานจริงๆนะครับร้อนอย่างนี้นะครับก็ขอที่เชิญนะครับรับประทานแตงโมเพื่อสุขภาพ
ไม่ต้องอายมันหน้า
จะได้ไม่เป็นโรคลมเดือดร้อนครับเรามาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะครับร้านที่8นะครับชื่อว่าร้าน เครื่องดื่มคลายร้อนรวยเหลือล้นนะครับเครื่องดื่มอะไรบ้างครับแนะนำ
มีสารพัดน้ำ
มีสารพัดน้ำเลยค่ะมีโคลาแฟนต้าเป๊ปซี่
น้ำองุ่นกาแฟเย็นก็มีค่ะ มีทุกอย่างร้อนที่ไหนมาคลายเหนื่อยที่นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำมันบังหน้าเกินลงหน่อย
น้ำเย็นเย็นดื่มแล้วคลายร้อน ให้รวยทุกคนนะคะรวย
ตอนนี้เรามาดูที่หลังร้านนะครับบรรยากาศหลังร้านจะเป็นยังไงนะครับและจะมีใครบ้างนะครับที่ อยู่เบื้องหลังความอิ่มอร่อยนะครับในงานเปิดซุ้มอาหารลานบุญในวันนี้นะครับเรามาติดตามวันนี้นะครับมีสูตรอะไรบ้างนะครับช่วยแนะนำด้วยครับ
วันนี้นะขนมครก
ทำยังไงบ้าง
ขนมครกสว่างค่ะ
ทำยังไงครับขนมครก
ก็
ส่วนประกอบอะไรบ้างส่วนประกอบอะไรบ้างครับวันนี้
แป้งสาลีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มะพร้าว แล้วก็มีหน้า หอมต้นหอมผักแป้นแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ฟักทองค่ะขอบคุณค่ะ สาธุ
僕ですか。今日はですね、ลาบไก่にผักชีลาวを入れて食べると眉ですよ。ไก่โต๊ะもうすごい美味しい。なんかね、もう本当にタイのお店がここに来たみたいですよ。素晴らしいですね。毎年皆さんいらっしゃいませ。はい、ありがとうございます。
はい、インタビューしていただいてありがとうございました。はい、次の方、はい、行きましょう。ก็เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ ทุกท่านก็มีความสุขนะครับ วันนี้นะครับพวกเราทุกท่านก็คิดว่านะครับคงได้บุญกันไปมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ดังชาวสวรรค์ ชั้นดุสิตา เลื่อนลอยลงมา สง่างามกว่าองค์จักรพรรดิ
จักรพรรดินี เพราะใจที่มี มหากรุณา เช่นพระโพธิสัตว์ ที่แบกมารดา แหวกว่ายในสายธารา ทีม ทีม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  ทีมทีมทีมเราไปเป็นทีมเส้นทางสายนี้เราไปเป็นทีม รักกันแน่นแฟ้นแนบแน่นกันทั้งพ้องปรองดองกันเป็นทีมช่วยเหลือกันเป็นทีมเป็นทีม หลวงพ่อท่านสอนไว้เราทุกคนหญิงชาย จะก้าวไป พร้อมๆกัน เราทำงานเป็นทีม นี่แหละจะนำมาซึ่งความสำเร็จเอ่ย เราทำเป็นทีม ทีมทีมนั้นเท่าเทียมทันทั้งทีมเราไม่เคยท้อเพราะว่าพวกเราคล้องมือกันไปเป็นทีมประสานกันเป็นทีมเป็นทีม หลวงพ่อท่านสอนไว้เราทุกคนหญิงชาย จะก้าวไป พร้อมๆกัน เราทำงานเป็นทีม นี่แหละจะนำมาซึ่งความสำเร็จเอ่ย เราทำเป็นทีม ทีมทีมนั้นเท่าเทียมทันทั้งทีมเราไม่เคยท้อเพราะว่าพวกเราคล้องมือกันไปเป็นทีมประสานกันเป็นทีมเป็นทีม ประสานกันเป็นทีมเป็นทีม ประสานกันเป็นทีมเป็นทีม